วันนี้เราจะโชว์การทำฟองซ้อนข้างในฟอง การทดลองง่ายๆนี้สนุกมาก สิ่งที่คุณต้องการมีช้อน กรรไกร แก้วน้ำ ปิเปต น้ำตาลทรายป่น และน้ำยาล้างจาน นำแก้วน้ำมา ผสมกับน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นใส่น้ำยาล้างจาน2ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันจนคุณมองไม่เห็นน้ำตาล มันอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยแต่ใจเย็นๆ วางส่วนผสมเอาไว้ข้างๆ จุ่มนิ้วลงในแก้ว แล้วทาลงไปบนพื้นผิว นี่จะช่วยในการทำฟองให้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นนำปิเปตมาแล้วค่อยๆใช้กรรไกรตัดปลายออก นี่จะช่วยให้คุณเป่าฟองได้ จุ่มปลายลงไปแล้วค่อยๆเป่าฟองลงไปบนโต๊ะ หลังจากเสร็จแล้วจุ่มลงไปอีกรอบ ค่อยๆสอดปิเปตเข้าไปในฟอง แล้วเป่าอีกฟองด้านใน คุณก็จะได้ฟองที่อยู่ในฟองอีกทีหนึ่ง น้ำยาล้างจานช่วยทำให้เกิดฟองจากน้ำ แต่น้ำตาลช่วยให้ฟองแข็งแรงขึ้น เป้าหมายสำหรับเกมนี้คือคุณสามารถสร้างฟองข้างในฟองได้กี่ฟอง มันค่อนข้างยากเนื่องจากพื้นผิวมันลื่นมากจึงทำให้ฟองเคลื่อนที่ไปรอบๆเมื่อคุณเป่ามัน เมื่อคุณเป่าฟองเล็กข้างในฟองใหญ่มันก็จะผลักอากาศออกทำให้ฟองใหญ่ใหญ่ขึ้น ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่เจ๋งมาก มันค่อนข้างยากแต่เมื่อคุณทำได้มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เป่า4หรือ5ฟองซ้อนกัน และนี่คือวิธีการทำฟองข้างในฟอง ขอบคุณสำหรับการรับชม หวังว่าคุณจะสนุกกับการทดลองของเรา วันนี้เราจะโชว์คุณทริคการทำเหรียญให้หายไป มันเป็นทั้งวิทยาศาสตร์และเวทมนต์ ในการทดลองนี้คุณต้องใช้แก้ว เหรียญ และเหยือกน้ำ มันเป็นการทดลองที่รวดเร็วและง่ายมากๆ ทำได้ง่ายๆ เพียงวางเหรียญลงบนโต๊ะ แล้ววางแก้วลงบนเหรียญ อย่างที่คุณเห็นเหรียญอยู่ข้างใต้แก้ว แต่เมื่อคุณเทน้ำลงไป เหรียญดูเหมือนจะหายไป ดูดีๆ มันอยู่ที่ไหน ใช่ เหรียญยังอยู่ข้างใต้แก้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เรียกว่าการหักเหของแสงที่กำลังเกิดขึ้น การหักเหของแสงเกิดขึ้นเมื่อทิศทางของแสงถูกเปลี่ยนโดยสสาร ในที่นี้ก็คือน้ำ เมื่อแสงผ่านน้ำ พวกมันจะเปลี่ยนทิศทางเล็กน้อย หมายความว่าคุณไม่สามารถมองเห็นสิ่งเดียวกับที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ ในกรณีนี้ก็คือเหรียญที่ดูเหมือนจะหายไป มันเจ๋งสุดๆเลยใช่ไหม แต่ดูสิ เหรียญยังอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่เวทมนต์ มันเป็นเพียงวิทยาศาสตร์ และนี่คือวิธีการทำให้เหรียญของคุณหายไป วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการทำน้ำขึ้น สิ่งที่คุณต้องการสำหรับการทดลองนี้คือ ถ้วยแก้ว ไฟแช็ก จาน ไม้ขีด น้ำสีและเหรียญ เนื่องจากคุณต้องใช้ไฟแช็กให้แน่ใจว่าคุณมีผู้ใหญ่อยู่กับคุณเมื่อคุณทำการทดลอง หยิบไม้ขีดของคุณขึ้นมา หักครึ่ง แล้ววางตั้งลงไปในจานโดยใช้เหรียญทับเอาไว้ จากนั้นเทน้ำสีลงในจาน เทลงไปให้เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นผิวเหรียญของคุณ แต่อย่ามากจนเกินไป ต้องให้แน่ใจว่าไม้ขีดของคุณยังอยู่เหนือพื้นผิวน้ำ ในการทดลองนี้เราใช้น้ำสีชมพู แต่คุณสามารถใช้สีอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ จุดไม้ขีดด้วยไฟแช็ก จุดปลายอีกด้านของไม้ขีดอย่างระมัดระวัง แล้ววางแก้วครอบลงไปบนไม้ขีดอย่างรวดเร็ว คุณจะเห็นว่าน้ำเริ่มค่อยๆขึ้นมาในแก้ว และนี่เป็นเพราะว่าความร้อนจากไม้ขีดเริ่มก่อให้เกิดสุญญากาศภายในแก้ว ของเหลวก่อตัวเป็นผนึกแน่นรอบๆขอบ และสุญญากาศภายในดูดของเหลวเข้าไปในแก้ว และนี่คือวิธีการทำน้ำขึ้น หวังว่าคุณจะสนุกกับการทดลองและอวดเพื่อนได้ด้วยการโชว์ว่าคุณรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากแค่ไหน และนี่คือเคล็ดลับจากลูกโป่ง ก่อนอื่นมาทำเคสโทรศัพท์กัน หยิบลูกโป่งและโทรศัพท์ จากนั้นเป่าลูกโป่งแรงๆสัก 2-3 ที บีบคอของลูกโป่งเอาไว้แล้วบังคับให้โทรศัพท์วางลงบนลูกโป่งแบบนี้ ปล่อยให้อากาศไหลออกอย่างระมัดระวังและช้าๆ แล้วคุณจะพบว่ายางของลูกโป่งเกาะอยู่ที่ด้านข้างของโทรศัพท์แบบนี้ มาลองกันอีกครั้งโดยใช้อันอื่น ดันโทรศัพท์ลงอย่างระมัดระวังแล้วให้ยางติดที่ด้านข้าง จากนั้นที่คุณต้องทำคือตัดคอของลูกโป่งออกด้วยกรรไกร ตอนนี้เราจะโชว์คุณถึงเคล็ดลับการรัดลูกโป่ง การรัดลูกโป่งน้ำเป็นเรื่องยากจริงๆ แต่ก็มีเคล็ดลับที่ง่าย ใช้คีม เพียงแค่สอดเข้าไปตรงส่วนคอของลูกโป่ง พันคอลูกโป่งไปรอบๆ ใช้ปลายคีมหนีบ แล้วดึงผ่าน แล้วคุณก็จะได้ลูกโป่งที่รัดแล้วง่ายๆ ตอนนี้เรามาดูวิธีใช้ลูกโป่งทำลูกบอลคลายเครียด คุณต้องใช้ช้อน ลูกโป่ง เหยือก ขวดน้ำ และแป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดลงในเหยือกของคุณ จากนั้นเติมน้ำจากขวดในปริมาณที่เท่ากัน ใช้ช้อนผสมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน คุณควรจะได้สสารแปลกๆ ถ้าคุณตีมัน มันจะมีความแข็ง แต่ถ้าคุณแตะเบาๆ มันจะเป็นของเหลว มันจะมีลักษณะเหมือนคัสตาร์ดหรือครีมที่หนามากๆ จากนั้นเทจากเหยือกลงในขวด และจากขวดลงในลูกโป่ง นำลูกโป่งออกจากคอขวดอย่างระมัดระวัง จากนั้นใช้เคล็ดลับการใช้คีมในการรัดลูกโป่ง และดูนั่นลูกบอลคลายเครียดสุดน่าทึ่งที่คุณทำเองได้ ตอนนี้มาทำโถใส่ดอกไม้ลูกโป่งกัน คุณจะต้องมีลูกโป่ง ขวดโหล และกรรไกร ใช้กรรไกรตัดคอลูกโป่งออก คว่ำโถของคุณลงแล้วค่อยๆดึงยางของลูกโป่งคลุมรอบๆโถ เมื่อคุณทำเสร็จแล้ว คุณควรได้ลูกโป่งที่คลุมรอบโถโดยมีช่องเล็กๆที่ด้านบน เพียงเทน้ำลงไปแล้วก็ใส่ดอกไม้ ตอนนี้ขอแสดงวิธีทำลูกโป่งในขวด ใส่ลูกโป่งเข้าไปในคอขวดแล้วลองเป่า คุณจะเห็นได้ว่ามันยากมากๆ แต่ถ้าคุณใช้กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์หรือแม้แต่เข็มแล้วทำแบบนี้ เพื่อให้มีช่องว่างที่ด้านล่างของขวด จากนั้นพยายามเป่าลูกโป่ง มันจะง่ายมากๆ จากนั้นเพียงแค่เอานิ้วของคุณไปวางปิดเหนือรูเพื่อจะไม่ให้ลูกโป่งยุบ ผูกคอของลูกโป่งก็เสร็จแล้ว ลูกโป่งในขวด คุณสามารถทำได้ด้วยวิธีนี้เช่นกัน ด้วยการดูดอากาศออกจากขวดจะเป็นการลดความดันภายในทำให้ลูกโป่งพองตัว เพียงแค่เอานิ้วหัวแม่มืออุดรู มันจะหยุดอากาศด้านในและบอลลูนจะไม่หดตัว เจ๋งไหมล่ะ และนี่คือเคล็ดลับสุดน่าทึ่งจากลูกโป่ง วันนี้เราจะมายกสิ่งของด้วยฮีเลียม คุณจะต้องมีด้ายและลูกโป่งเยอะๆ ของเล่น และที่สำคัญที่สุดคือฮีเลียม ก่อนอื่นมาผูกด้ายรอบของเล่นที่เบาที่สุดของเรา ฉันเจอของเล่นโปเกมอนตัวหนึ่งของฉัน ฉันจะผูกด้ายรอบตัวเขาอย่างระมัดระวัง จากนั้นหยิบลูกโป่งขึ้นมาแล้วสูบฮีเลียมเข้าไปให้พอง อย่าให้ลูกโป่งพองมากเกินไป มิฉะนั้นลูกโป่งอาจแตกได้ง่าย จากนั้นนำปลายอีกด้านหนึ่งของด้ายและผูกติดเข้ากับลูกโป่ง จากนั้นดูว่ามันเพียงพอที่จะยกของเล่นขึ้นได้หรือไม่ ลูกโป่งใบนี้เพียงพอที่จะยกโปเกมอนตัวเล็กๆของเราได้ นั่นเป็นเพราะมันเบามาก มาดูของเล่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มาลองดูกัปตันอเมริกา บอลลูนหนึ่งลูกไม่สามารถทำอะไรได้เลย ดังนั้นเรามาเป่าลูกที่สองกันเถอะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันทำให้เขาขยับเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะยกเขาขึ้น ลองเพิ่มบอลลูนอีกอัน มันยังไม่เพียงพอ แต่มันช่วยยกเขาขึ้นเล็กน้อย ในท้ายที่สุดเราต้องใช้ลูกโป่ง6ลูกเพื่อที่จะยกกัปตันอเมริกา มันเป็นเพียงการแสดงว่าคุณไม่สามารถบอกได้ว่าของเล่นหนักแค่ไหนเพียงแค่มองไปที่มัน ไปต่อกับบ้านหลังนี้ อย่างที่คุณเห็นสิ่งนี้ใช้ลูกโป่งมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรก ลองนำมันออกไปข้างนอก เราใช้ลูกโป่งประมาณ 30 ลูกเพื่อยกบ้านหลังนี้ ฉันแน่ใจว่าคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่องอัพ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถทำมันได้อย่างไรในชีวิตจริง และมันก็ดูสวยงามมากในแสงแดดด้วย และนี่คือการยกสิ่งของด้วยฮีเลียม วันนี้เราจะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณสามารถเป่าลูกโป่งด้วยปฏิกิริยาทางเคมีได้อย่างไร สิ่งที่คุณต้องการในการทำการทดลองนี้คือเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 1/4 ถ้วย กระดาษจำนวน1 ขวด และลูกโป่ง ก่อนอื่นคุณต้องนำกระดาษของคุณมาม้วนเป็นรูปกรวย แบบนี้ ง่ายๆ ใส่เข้าไปที่ด้านบนสุดของลูกโป่ง แบบนี้ แล้วเทเบกกิ้งโซดาลงไป จากนั้นค่อยๆนำกรวยออกจากด้านบนของลูกโป่ง และใช้ลูกโป่งคลุมปากขวด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณระมัดระวังอย่างมากเวลาทำ จากนั้นจับปลายอีกด้านหนึ่งของบอลลูนแล้วคว่ำลงเพื่อเทเบกกิ้งโซดาลงในขวด และคุณจะเห็นลูกโป่งเริ่มพองขึ้นทันที นั่นเป็นเพราะเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำส้มสายชูและสร้างก๊าซที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเติมเต็มลูกโป่ง และคุณก็จะได้ลูกโป่งที่เต็มไปด้วยปฏิกิริยาทางเคมี นี่เป็นวิธีที่สนุกมากในการเป่าลูกโป่ง ดังนั้นครั้งต่อไปหากคุณมีปาร์ตี้ที่บ้านหรือวันเกิด คุณอาจจะเป่าลูกโป่งทั้งหมดด้วยวิธีนี้ก็ได้ อันที่จริงทำไมคุณไม่ลองหาเพื่อนมาลองดูว่าใครสามารถเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ที่สุดได้ และมันง่ายมากๆที่จะทำ วันนี้เราจะมาโชว์ลูกโป่งที่ลอยได้โดยไม่ต้องใช้ฮีเลียม ขั้นแรกให้นำน้ำและโซเดียมไฮดรอกไซด์มานำโซเดียมไฮดรอกไซด์ผสมกับน้ำสัก 2-3 ช้อนเต็มๆ คุณสามารถคนให้เข้ากันหรือผสมจนละลายจนหมด เมื่อละลายแล้วเทส่วนผสมนี้ลงในขวดแก้ว สิ่งสำคัญคือต้องทำส่วนนี้ด้านนอกเนื่องจากส่วนผสมจะเริ่มปล่อยควันออกมาเมื่อเสร็จแล้วใส่แผ่นอลูมิเนียมเข้าไปในขวดแก้ว ฉันม้วนของฉันให้ดูเหมือนไส้กรอก หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีคุณจะเริ่มเห็นปฏิกิริยา นี่คือส่วนผสมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับแผ่นอลูมิเนียม คุณจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่ดูเหมือนไอน้ำเริ่มออกมาจากขวด จากนั้นใส่ลูกโป่งลงเหนือคอขวดและถือไว้ให้นิ่ง คุณจะเห็นว่าลูกโป่งเริ่มพองขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากก๊าซถูกปล่อยออกมาจากปฏิกิริยาภายในขวด คุณต้องระวัง เพราะปฏิกิริยานี้จะทำให้เกิดความร้อน และหลังจากนั้นไม่นานขวดก็จะเริ่มร้อน เมื่อคุณคิดว่าลูกโป่งพองได้ที่แล้ว คุณก็สามารถผูกคอลูกโป่งได้เลย แล้วก็ปล่อยมัน เจ๋งใช่ไหมล่ะ ปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์กับส่วนผสมของน้ำและโลหะของแผ่นอลูมิเนียมจะสร้างไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเป็นก๊าซที่ช่วยให้สิ่งต่างๆลอยได้ อาจเป็นการดีที่สุดที่คุณจะต้องมีเชือกผูกบอลลูนไว้เพื่อไม่ให้มันลอยหายไป ของฉันติดอยู่บนต้นไม้ ขอบคุณที่รับชมและหวังว่าคุณจะสนุกกับวิดีโอนี้
วันนี้เราจะมาลองเล่นอุปกรณ์ไข่ เราจะเริ่ม จากอะไรก่อนดี ลองเครื่องจับเวลาดีกว่า ดูซิมันเป็นยังไง อันนี้มันเยี่ยมมาก นี่คือหลักการ ตอนเธอต้มไข่ให้นำเครื่องจับเวลาใส่ลงไปในน้ำพร้อมกับไข่ที่ต้ม จากนั้นก็เริ่มต้มน้ำเลย เมื่อน้ำร้อนขึ้นเรื่อยๆด้านนอกของเครื่องจับเวลาจะค่อยๆเปลี่ยนสีไป หากเราเร่งความเร็วภาพเธอจะเห็นว่ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว โดยที่วงกลมสีแดงซึ่งอยู่ตรงกลางจะเล็กลงเรื่อยๆตามเวลาที่เครื่องจับเวลาอยู่ในน้ำ อุปกรณ์นี้มีประโยชน์โดยไม่เพียงทำให้เธอรู้ว่าไข่มันสุกแล้วและทำให้รู้ว่าสุกมากแค่ไหนด้วยโดยขึ้นอยู่ว่าเธอชอบไข่แดงแบบเป็นไข่เยิ้มหรือว่าสุกปานกลาง หากวงกลมสีแดงขนาดเล็กตรงกลางกลายเป็นจุดแปลว่าไข่สุกเต็มที่แล้ว เราจะปิดไฟตรงหม้อ นำไข่ออกมาเอาไปแช่น้ำเย็น ค่อยๆหน่อยนะเราไม่อยากให้มันแตก ใส่เครื่องจับเวลาลงไปด้วย เราจะทิ้งไว้ให้มันเย็นงั้นไปดูเครื่องตอกไข่กัน นำไข่มา 2-3 ฟอง เอาไปใส่ในเครื่องตอกไข่ แล้วบีบด้ามจับ ใบมีดจะลงมาโดนเปลือกไข่จนทำให้ไข่แตก และทำให้ไข่แดงไหลลงมา ง่ายใช่ไหม มันใช้ได้ดีมาก ต่อไปลองมาดูเครื่องสกัดไข่ เราจะกลับมาที่ไข่ต้ม หลังทิ้งไว้ 2-3 นาทีมันก็เย็นแล้ว นำไข่ขึ้นจากน้ำแล้วสลัดน้ำส่วนเกินออก เธอจะเห็นปุ่มเล็กๆอยู่บนฐานเครื่องสกัดไข่ พลิกไข่ให้ด้านแหลมอยู่ข้างล่าง นำไข่ไปถูปุ่ม 2-3 ครั้งจนกระทั่งเปลือกแตก นำไข่ใส่ลงไปในเครื่องสกัดวางปั๊มอากาศลงไปแล้วกดแรงๆ มันยังเหมือนเดิม เราจะลองเจาะรูบนเปลือกอีกรูด้วยการนำไข่ไปเคาะกับโต๊ะ แล้วใช้ปุ่มตรงฐานเครื่องทำให้เปลือกไข่แตก แล้วลองอีกที ไม่ ไข่มันควรต้องออกมาจากเปลือกสิมันใช้ไม่ได้ ช่างเหอะเครื่องมืออันต่อไปอาจจะดีกว่านี้ มาลองเครื่องตีไข่กัน อันนี้น่าสนใจมันดูเหมือนไข่ยักษ์จริงๆ ที่เราต้องทำคือเอาฝาออก เทไข่ที่ตอกไว้แล้วลงไป นำฝามาปิด จากนั้นเขย่า ปุ่มสีเหลืองข้างในจะช่วยตีไข่ด้วย ทิ้งมันไว้สักพักจากนั้นเอาฝาออก แล้วเราจะได้ไข่ที่พร้อมลงกระทะ ฉันชอบอันนี้ ต่อไป ลอง เราจะลองทั้งคู่เลย เครื่องมือขนาดเล็กชิ้นนี้เอาไว้แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้ นำไข่มาต่อกับด้านข้างปล่อยให้ไข่แดงไหลลงไปในหลุมนั่น และปล่อยให้ไข่ขาวไหลลงมา เครื่องมือนี้ใช้ได้ดีมาก ฉันชอบด้านข้างที่พวกเขาทำไว้เพื่อให้เธอตอกไข่ได้ ต่อไปมาดูปลาดูดไข่ เธอแค่ต้องบีบปลา นำมันมาไว้เหนือไข่แดง ค้างไว้แล้วบีบ ฉันใช้ดูใกล้ๆนะ เครื่องมือนี้ใช้แรงดูด และนี่ก็คือ เครื่องมือไข่ที่น่าสนใจ 2-3 อย่าง หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้นะ อย่าลืมเปิดดูวิดีโอวิทยาศาสตร์ที่ช่องของเราอีก และเธอสามารถฝากความเห็นถึงเราได้ว่าอยากดูอะไร ไว้พบกันใหม่ วันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟน้ำส้มสายชูกัน เธอต้องใช้ถาดดีบุก1อัน น้ำส้มสายชู เหยือก ขวด สีแดงผสมอาหาร กระดาษ1แผ่น โฟมที่ขยายตัวได้ ไบคาร์บอเนตโซดา และกาว ขั้นแรกให้นำถาดดีบุกมา นำขวดมา และนำกาวมา ที่เธอต้องทำก็คือนำกาวไปทาบนถาดดีบุกให้มีขนาดเท่าๆกับก้นขวดที่เธอจะนำไปวางไว้ตรงกลางถาด พอเสร็จแล้วให้นำขวดลงไปวางไว้ตรงกลางถาดที่มีกาวทาทิ้งไว้อยู่ เธอต้องรอสักพักเพื่อให้กาวแห้ง ระหว่างที่รอให้เขย่าโฟมที่ขยายตัวได้ เธออาจต้องทำแบบนี้ 20-30 ครั้ง จากนั้นก็พ่นมันไปรอบๆฐานขวด ใช้มืออีกข้างค่อยๆหมุนถาดอย่างช้าๆ เธอจะได้สามารถพ่นโฟมใส่ทุกด้านของขวดได้อย่างทั่วถึง ที่เธอกำลังทำอยู่คือการสร้างพื้นผิวโฟมที่อยู่รอบๆขวดตรงกลางถาด เราอยากให้ภูเขาไฟออกมาดูดีที่สุด ดังนั้นเธออาจต้องพ่นสเปรย์ทับหลายๆชั้น เพื่อสร้างพื้นผิวให้มันแลดูสวยงาม เธออาจจำเป็นต้องรอให้มันแห้ง 20 หรือ 30 นาทีในแต่ละขั้น พอเสร็จแล้วเธอก็จะได้ภูเขาไฟ ซึ่งเธออาจจะอยากตกแต่งมันเล็กน้อย เหมือนกับที่ฉันทำไว้ก่อนหน้านี้ มันสวยใช่ไหมล่ะ เธอจะเห็นว่าฉันทาสีน้ำตาลแทนก้อนหินและทาสีแดงด้านบนสุด เพื่อทำให้มันเหมือนกับลาวาที่แห้ง เรายังทาสีเขียวไว้ตรงด้านล่างด้วย เพื่อทำให้มันดูเหมือนต้นไม้ ขั้นต่อไปคือนำกระดาษที่เตรียมไว้มาทำเป็นกรวย นำมันไปวางไว้บนยอดภูเขาไฟ แล้วเอาไบคาร์บอเนตโซดามา แล้วเทลงไป2หรือว่า3ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วให้นำกระดาษไปไว้ด้านข้าง น้ำเหยือก สีผสมอาหารกับน้ำส้มสายชูมา หยดสีผสมอาหารลงไปในเหยือก 2-3 หยดไม่ต้องใส่มากนะ แล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไป ถ้าหากเธอซื้อแบบเป็นขวดบีบเหมือนฉันอาจจะต้องเสียเวลามากอยู่ สุดท้ายเธอต้องเทน้ำส้มสายชูลงไปประมาณ 3,000 มิลลิลิตร แล้วค่อยๆเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในภูเขาไฟ และบูม นี่ไงล่ะภูเขาไฟเริ่มระเบิดแล้ว สุดยอดใช่ไหมล่ะ มันดูยอดเยี่ยมมากๆ แต่ทำไมเป็นแบบนี้ มันเป็นปฏิกิริยาเคมีแบบง่ายๆ น้ำส้มสายชูจะทำปฏิกิริยากับไบคาร์บอเนตโซดาจนเกิดคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นฟองอากาศแล้วขยายตัวออกมาด้วยแรงระเบิด หากปฏิกิริยาเริ่มลดลง เธอสามารถใส่น้ำส้มสายชูลงไปในภูเขาไฟเพิ่มได้แล้วเธอก็จะเห็นมันระเบิดอีก นี่เป็นการทดลองที่น่าสนุกมากและดูสุดยอดมาก เธอไม่จำเป็นต้องตกแต่งภูเขาไฟให้สวยเหมือนฉันก็ได้ แต่ฉันแค่อยากให้มันดูสวยที่สุด และนี่ก็คือ วิธีทำภูเขาไฟน้ำส้มสายชู อย่าลืม Subscribe และฝากคอมเมนต์ไว้นะ วันนี้เราจะแสดงวิธีทำไฟหลากสีให้เธอดู คนนี้สวยมาก เธอจำเป็นต้องใช้ไฟแช็ก ผงลึกลับจำนวนหนึ่ง ผงบอแล็กซ์ เมทานอล แคลเซียมคาร์บอเนต โพแทสเซียมคลอไรด์ และบีกเกอร์ แก้วหรือขวดแก้ว ขั้นแรกเปิดถุงผงลึกลับออกมาแล้วเทมันลงไปในขวดแก้วจำนวนหนึ่ง พักมันไว้ก่อน เทผงบอแล็กซ์จำนวนเท่ากันลงไปในแก้วอีกใบ จากนั้นพักมันไว้แล้วทำแบบเดียวกันนี้กับแคลเซียมคาร์บอเนต และโพแทสเซียมคลอไรด์ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ผงลึกลับ แคลเซียมคาร์บอเนต โพแทสเซียมคลอไรด์ และบอแร็กซ์ จากนั้นเราก็เทเมทานอลลงไป 2-3 หยด แล้วจุดไฟ หากเราทำให้ห้องมืด เราจะมองเห็นเปลวไฟที่มีหลากสีสัน ฉันจะลองเพิ่มจำนวนผงมากกว่านี้ เพื่อให้เธอมองเห็นสีของไฟชัดขึ้น เราจะเทผงและเมทานอลลงไปบนแผ่นไม้หลายแผ่น ซึ่งจะช่วยให้เผาไหม้ได้ดีขึ้น และทำให้ออกซิเจนสัมผัสไฟได้มากขึ้น อันสุดท้ายก็คือผงลึกลับ ใส่เมทานอลลงไปครึ่งฝา ทีนี้ก็จุดไฟ เธอจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เธอจะเห็นสีต่างๆมากมาย ตั้งแต่น้ำเงินเข้ม ม่วง แดง ส้ม เหลือง เขียว และน้ำเงินอ่อน บางอันเป็นสีแปลกๆด้วย นี่เป็นวิธีสุดพิเศษที่ทำให้กองไฟของเธอดูน่าสนใจมากขึ้น และนี่ก็คือวิธีการทำไฟหลากสีสัน ขอบคุณมากที่ติดตาม หวังว่าเธอจะชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมไปช่องของเราเพื่อดูวิดีโอวิทยาศาสตร์น่าสนใจล่ะ